This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ ที่ทางบางบางกอกกล๊าสนะฮะได้ได้ให้โอกาสกับทีม วอลเลย์บอลน้องใหม่อย่าง BGVC นี่ครับ ก็รู้สึกว่า ทุกคน ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับ ก็ ช่วงนี้ก็ ระยะเวลาในการฝึกซ้อมก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนก็ ก็เต็มที่ฮะตอนนี้ทุกคนก็พยายามรวมตัวกันให้ให้ให้ดีขึ้นนะฮะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมา ต่างคนก็มามาจากแต่ละที่แต่ละสโมสรก็มารวมกันแล้วก็พยายามปรับปรับปรุงสิ่งที่ยังไม่ดีแล้วก็ เพื่อพร้อมที่จะการทำการแข่งขันในโปรโปรลีกครั้งนี้ครับ ก็ก็มีอย่างอย่างที่รู้ๆก็มีหน่องปลื้มจิตนะครับ แล้วก็มี พรพันธ์เกิดปะเกิดปากตัวตัวเซตของทีมชาตินะแล้วก็มี ปุ๊จุฑารัตน์แล้วก็มีคาริน่า แล้วก็มีน้องๆจาก ทาง อุดร อุดร วอลเลย์บอลของทีมสโมสรอุดรเข้ามาร่วมทีมด้วยครับ คือจริงๆก็เก่งทุกทีมนะฮะงั้นเราเราก็ต้องให้ให้เกียรติทุกทีมทุกสโมทุกทุกสโมสรที่ส่งมา เราก็ต้องเล่นเต็มที่ เล่นเล่นสมกับเป็นกีฬาอาชีพแล้วครับ ต้องเต็มที่ครับกับการแข่งขันทุกแมตช์ครับ เป้าหมายของเราก็ ก็คงต้องต้องต้องเป็นแชมป์ของของโปรชาเลนจ์ให้ได้ขึ้นขึ้นเพื่อจะคัดขึ้นขึ้นลีกใหญ่ให้ได้ครับผม
ก็คืออันดับแรกเลยที่รู้ว่าจะมีทีมบางกอกกล๊าสตั้งตั้งเป็นทีมวอลเลย์ขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเคยได้ยินชื่อเสียงของทีมฟุตบอลมาก่อนก็ก็รู้ว่าเขาเป็นทีมใหญ่แล้วพอรู้ว่าเขาจะมาทำทีมวอลเลย์ก็รู้สึกว่าเออวงการวอลเลย์เราจะได้แบบพัฒนาขึ้นมาเลยก็รู้สึกดีค่ะที่มีทีมใหญ่ๆแบบนี้มาสนใจแล้วก็ร่วมพัฒนาทีมวอลเลย์บอล ก็คือน้องๆคือคือถ้าพูดถึงพวกน้องกับผู้อย่างเงี้ยซ้อมทีมชาติอยู่แต่ว่าน้องๆที่เก็บตัวอยู่ที่นี่ก็มีโค้ชโจ้ซ้อมกันอยู่ทุกวันก็คิดว่า คือสภาพร่างกงร่างกายอะไรก็น่าจะเตรียมความพร้อมเต็มที่ค่ะที่จะแข่งดิวิชั่นหนึ่งที่จะถึงเนี้ยค่ะก็ดิวิชั่นหนึ่งจะคัดที่ สวนสุนันทาระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ แต่ว่า บี จี จะเริ่มแข่งวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบ ค่ะ ตอนเที่ยงทุกวันนะคะ ก็ใครที่ว่างแล้วก็อยากจะช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมเราก็ไปติดตามเชียร์กันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจค่ะเพราะว่าอย่างทีมบางกอกกล๊าสก็เป็นทีมฟุตบอลในระดับประเทศนะคะไทยแลนด์ลีกก็เป็นทีมระดับโตๆทั้งนั้นเลยทีนี้พอหันมาทำวอลเลย์ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าภูมิใจมากที่เขาได้เชิญเราไปร่วมทีมกับบางกอกกล๊าสนะคะ จริงๆปีนี้ก็คือไทยแลนด์ลีกเราอะถ้าเกิดว่าพ้นโปรไปนะคะ เราเป็นทีมน้องใหม่เราก็หวั่นอยู่แล้วเพราะว่าทีมตอนนี้มันแข่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีตัวต่างชาติเข้ามาเล่นด้วยซึ่งเราต้องผ่าน Pro Challenge ให้ได้ก่อนซึ่งวันที่สิบสองนี้เราจะเริ่มคัด Pro Challenge คือ Pro Challenge นี้เราก็ไม่รู้ว่าทีมที่ส่งเข้า แข่งขันเนี่ยค่ะจะมีใครมั่งอะไรมั่งคือเรายังไม่รู้ตัวผู้เล่นซึ่งตอนนี้เราก็คิดว่าเราจะทำออกมาให้ดีที่สุด อืมพูดถึงอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าคือเราจะขอตรวจละเอียดอีกทีนึงว่าสาเหตุของการบาดเจ็บที่แท้จริงอ่ะ มันมาจากอะไรซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันบาดเจ็บอะค่ะตอนนี้ก็คือเจ็บแน่นอนแล้วเราวิ่งวิ่งไม่ได้กระโดดไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปตรวจว่าอยากรู้เต็มที่ว่า มันเป็นอะไรค่ะก็รอการตรวจผลออกมาค่ะ ฝากถึงแฟนวอลเลย์บอลนะคะฝากทีมน้องใหม่ของเราด้วยนะคะทีมบางกอกกล๊าส วี ซี นะคะช่วยติดตามทีมบางกอกกล๊าส วี ซี นะคะ
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.